ธีง่ายๆนะโยม จำไว้อย่างเดียว คิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจไว้อานาปานสติ นะ พระองค์บอกเนี่ย อานาปานสติเนี่ย คือกายคตาสติคือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต คืออริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุด ดังนั้น การเจริญอานาปานสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะพระองค์ตรัสอานิสงส์ไว้เยอะมาก และเป็นมรรควิธีเดียวที่พระองค์เนี่ยมอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีนี้เลย คือเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตซึ่งพระองค์ไม่ได้มอบไว้กับอันอื่น และตัวนี้ยังเชื่อมไปสู่สติปัฏฐานสี่ เพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นสติปัฏฐานสี่กับอานาปานสติอันเดียวกัน และพระองค์ยังตรัสว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อานาปานสติก็คือกายคตาสติ และสำคัญคือกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายตราบนั้นโยมจะไม่ลืมอมตะโยมจะได้อมตะนั่นเอง พระศาสดา